We have with us here Ratna Tan, and what is your restaurant and what specials do you have? And this almost looks like a Thai dish.
Similar, but yeah.
Yeah?
So our restaurant is Phnom Penh Noodle Shack.
Yeah.
We've been owner.
และนี่ก็เป็นวิดีโอของรายการดังในอเมริกา ที่เจ้าของร้านดังของเขมรในอเมริกา ได้ไปโชว์ฝีมือในการทำอาหารและเมนูต่างๆ จุดประสงค์ของเขาก็เพื่อโปรโมทร้าน แต่มีพิธีกรพูดกับเจ้าของร้านอาหารเขมรว่า อะไรคือความพิเศษที่คุณมี นี่มันเหมือนกับอาหารไทยทั้งหมดเลยนะ ซึ่งเจ้าของร้านก็ทำหน้าเสยและพูดว่าจานนี้เหรอครับ ใช่ครับ เหมือนอาหารไทยแต่ว่ามันคืออาหารในร้านของเรา ซึ่งเขาก็ได้ตอบพิธีกรไปแบบนั้นเองนะครับ เมื่อวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวไทยมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของท่านแรกกันเลยครับ คุณทำอะไรก็ได้ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ มันจะออกมาดีหรือไม่ดี คนที่เขาดูเขาเห็นเขาลองนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสิน ไม่ต้องไปแอบอ้างหรือลอกเลียนแบบใครครับ ป่นกบป่นเขียด ส้มตำปูปลาร้า อาหารอีสานต้องใส่ปลาร้ายังเป็นที่ยอมรับคนทุกภาคของไทยครับ อาหารอีสานเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกของไทยมีเอกลักษณ์ของตนเองครับ แค่บอกคนอื่นตรงๆว่าอาหารมีที่มาจากไหน แล้วคุณทำมันขึ้นมาก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกครับ ความคิดเห็นของท่านถัดมา เอาจริงๆ เวลานึกถึงอาหารเวียดนาม อาหารลาว อาหารมาเล หรือแม้แต่สิงคโปร์ อาหารพม่า หรือแม้แต่อาหารฟิลิปปินส์ก็พอนึกออก แต่อาหารกัมพูชานี่นึกไม่ออกเลยว่าเป็นยังไง ความคิดเห็นของท่านต่อมา มองดูเป็นการร่วมอาหารยอดนิยมของเอเชียมากกว่าแต่ของไทยมากสุด ปาท่องโก๋แบบของจีนเลยที่เฮาเห็นคนจีนขายที่อิตาลีแบบนี้ ชาไข่มุกไต้หวันประมาณนี้เอาของเด่นจากประเทศอื่นมาเป็นอาหารของประเทศตัวเองหวังโปรโมทให้ชาวโลกรู้ แต่ทุกวันนี้เขารู้หมด ประเทศไทยพอได้รับอิทธิพลทางด้านอาหารมาจากไหน ก็เอามาดัดแปลงให้เข้าและได้รสชาติแบบที่คนไทยชอบจนกลายเป็นที่นิยม เช่นหมูกระทะ ได้อิทธิพลจากจีนและเกาหลี เราก็พูดและบอกออกไปตามตรง แต่นี่ก๊อปเขามาดันมาบอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับเลยหน้าแตกเองซะเลย ความคิดเห็นของท่านถัดมา คนกัมพูชาหลังสงครามความเป็นอยู่ไม่ดี คงไม่มีเวลาทำเรื่องอาหารหรอก จึงไม่มีอาหารที่โดดเด่นจนขึ้นชื่อ แต่หลังจากแรงงานหลั่งไหลเข้ามาทำงานที่ไทยจึงได้ความรู้เรื่องอาหารจากการทำงาน และพวกเขากลับไปประเทศตนเองก็นำไปทำกินทำขายด้วย พอนานเข้าก็หลงคิดว่าเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นของท่านถัดมา หน้าตาของอาหารได้แต่ไม่มีทางเหมือนของไทย รายละเอียดไม่มีทางจะเลียนแบบได้ เพราะความสวยงามประณีต การเอาใจใส่ทุกขั้นตอนคือความเป็นไทย ที่ชาติใดจะลอกเลียนไม่ได้อย่างเด็ดขาด ความคิดเห็นของท่านถัดมา ทั่วโลกเขารู้จักอาหารไทยกันหมดแล้ว ใครคิดจะออกตัวแรงคิดจะก๊อปปี้ตีกินอาหารไทยระวังหน้าแหกและไม่มีที่ยืน วัฒนธรรมอาหารไทยได้รับการเผยแพร่เป็นที่นิยมของคนทั่วโลกมาน้อยกว่า 20 ปี ความคิดเห็นของท่านถัดมา น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เกิดมาตั้งแต่จำความได้เท่าป่านนี้จะ 40 ปีแล้ว ข้อยก็ยังรู้เลยว่ามาจากจีน ก๋วยเตี๋ยวเฝอ รู้ว่าไม่ใช่ของไทย คนไทยเขารู้ทั้งประเทศ มีแต่เขมรนั่นแหละที่บ่ฮู้อันไหนของเพิ่น อันไหนของเขา รู้แต่ว่าเขาทำได้มันต้องเป็นของเขานั่นเอง ความคิดเห็นของท่านถัดมา ชอบเคลมไทย เอาอาหารไทยไปแล้วบอกเป็นอาหารประจำชาติตน แล้วไม่รู้อาหารประจำชาติตนเป็นอย่างไร หลอกแต่คนในชาติเขมร พอออกไปข้างนอกเขารู้กันหมดว่าอะไร ไม่ใช่แค่อาหารวัฒนธรรมอื่นก็เคลมเอาไปทั้งหมด ถามพิธีกรเขาเอาชุดประจำชาติลาวไปใส่แล้วบอกเป็นชุดประจำชาติของเขมร แล้วเอาอาหารลาวไปเป็นอาหารประจำชาติเขมร พิธีกรจะรู้สึกอย่างไร มันจะแปลกไหม ความคิดเห็นของท่านถัดมา ไทยเขาสร้างชื่อเสียงมานาน คนทั่วโลกรู้อะไรคือของไทย อยู่ๆคนเขมรจะมาเคลม มันก็ยากหน่อยนะ คนเขมรเพิ่งมีเน็ตใช้ พอเห็นไทยมีอะไร เขาคิดว่าเป็นของเขา ความคิดเห็นของท่านถัดมา ชัดเจนทุกอย่างแล้ว ลอกเลียนแบบทุกอย่าง นี่แค่อาหารของไทยยังเคลม แล้ววัฒนธรรมอันละเอียดอ่อนกว่าที่ยากจะเข้าใจ มีเหรอที่จะไม่เคลม ความคิดเห็นของท่านถัดมา พิธีกรบอกว่าที่เห็นนี้ดูเหมือนอาหารไทยนะ เจ้าของร้านสาวเขมรไปไม่เป็น ใช่ครับ แต่มันขายในร้านของเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ก็มีหัวเล็กน้อยเนาะ ความคิดเห็นของท่านถัดมา อันนี้จริงเรื่องอาหารผมพยายามหามาหลายปี ส่วนใหญ่คล้ายไทย คล้ายเวียดนามและลาวเยอะ อาหารเขมรที่พูดแล้วทุกคนรู้ดีคืองูปิ้ง ตามตลาดชายแดนก็มีขาย ความคิดเห็นของท่านถัดมา แต่สิ่งหนึ่งที่เชฟเขมรรู้ดีคือ ห้ามเถียงพิธีกรไปมากกว่านี้ เพราะพิธีกรรายการทำอาหารแน่นอนสิ่งแรกเลยต้องมีความรู้เรื่องอาหารอย่างมาก อาหารหลายๆประเทศต้องมีข้อมูลก่อน ก่อนเขาจะเปิดรายการพิธีกรต้องศึกษาต้องลองกินเยอะแยะมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชฟเขมรรู้ดีว่าไม่สมควรที่จะเถียงคนที่มีข้อมูลแน่น และนี่ก็คือความคิดเห็นของคนไทยหลายๆท่านที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้หลังจากที่ได้เห็นพิธีกรในรายการดังในอเมริกา ทักเขมรสุดแรงเกี่ยวกับอาหารที่ขึ้นโชว์ในเวทีที่มีหน้าตาคล้ายคือกับอาหารไทยมากๆนั่นเอง และนี่ก็เป็นเพียงบางคอมเมนต์ที่แอดได้นำมาอ่านสู่ทุกท่านได้รับชมรับฟังในวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคอมเมนต์ในคลิป ก็สามารถเขียนลงที่ใต้วิดีโอได้นะครับ ถ้าหากใครเข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ